เดี๋ยวทำให้รัก ใส่ใบเองงงเองนะผิดทางเว้ย
อ๋อทำการบ้านให้หลังจากนั้นก็ พอมันไอ้นี่รู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งดีว่ะมีกลายเป็นเพื่อนกันหลังจากนั้นอยู่ๆเพื่อนโดนรังแกก็จะไปช่วยเพื่อนว่างั้น
ใช่ ใช่
มึงติดกับไอ้พวกโง่ และแย่หน่อยแล้วกันที่หนึ่งในเด็กเนิร์ดที่ใช้หลักการนี้ก็คงเป็นกู
ก็คงเป็นกูใช่ไหม
ไม่เชิงทำการบ้านให้แค่ทำมาพวกมึงก็ไปลอกกันเอาเองนะ
ก็มีแค่นั้นคือ เด็กเกเรจะเสียเปรียบเด็กเนิร์ดก็คือช่วงเรียนนี่แหละ เพราะเด็กเนิร์ดอ่ะ มันเรียนเก่ง
เด็กเนิร์ดแต่ความฉลาดมันจะล้ำกว่าชาวบ้านเขาอยู่
ใช่ส่วนไอ้พวกเกเรอะมันจะมีแค่อารมณ์ กำลัง
พวกเกเรมันเด็กหลังนี่หลังห้องเด็กหลังไมค์
แต่พ่อจะบอกว่าไอ้พวกเกเรเนี่ยได้ดีเยอะเพราะมันกล้าแลก
เออ มันกล้าแลก มันไม่ได้แบบเอ้ย
ใช่
ไม่เอาเนี่ยยกตัวอย่างก็คือพ่อ มีใครที่ไหนว่ากล้าซื้อโดรนมาชำแหละไหมล่ะ
มันกล้าแลกพอมันกล้าแลกพอมันรู้ช่องรู้จังหวะแค่นั้นแหละมันไปได้ไกลเลยมันกระโดดมันจะไม่เหมือนเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดอ่ะไม่ใช่กล้าแลกนะเด็กเนิร์ดจะเป็นไฟลนตูดจนจวนตัวจริงๆอ่ะค่อย เอาปฏิกิริยาของตัวเองอ่ะเหมือนไปทำปฏิกิริยาเคมีให้ตัวเองเป็นแปลงร่างเป็นอีกคนนึงอ่ะ เออ เพราะมันเก่งอ่ะเด็กเนิร์ดอ่ะ
อือฮึ
พอมันเก่งมันก็เลยไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครอ่ะ เพราะคิดว่าตัวเองเจ๋งอยู่แล้วอ่ะแต่คราวนี้พอโดนแกล้งจะไปต่อยสู้เขาก็ไม่ได้ จะไปฟ้องครูก็ไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรก็ไม่ได้ผลสุดท้ายก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ อย่างนี้แล้วกันอะไรประมาณเนี้ย
ดีล
อืม จัดแม่งเลยเนี่ย
บริการดีลหลังห้อง
อืม มันก็เหมือนกันกับ ไอ้หนังไอ้มิวได้ดูวะ
เรื่องอะไร
ไอ้ที่ไอ้แม็ก แล้วก็พ่อดูกันในเรื่องเนี้ยไอ้ อะไรวะ ที่มันไปสอบชิงทุนอะไรมันอะ
หมายถึงฉลาดเกมโกงเหรอ
เออ
อ๋อไอเรื่องนั้นก็ว่านั่งดูอยู่ในตอนนั้นนะ
เออนั่นแหละ
ที่วันนั้นพ่อแซดๆอะ
ใช่นั่นแหละคือเรื่องจริงเลยนั่นแหละคือเด็กเนิร์ดเลยนะ นั่นคือเด็กเนิร์ดเลยนะ
แย่นะวันเด็กเนิร์ดสมัยนี้ไม่เหี้ย
นั่นคือเด็กเนิร์ดเลยตัวตนของเด็กเนิร์ดเลย อย่างลำนี้ก็คือ เดือยหักนะ SG907 นะครับลำนี้ก็ เราจะมองเห็นว่า ขาตัวนี้คือขา B นะครับขา B มันก็จะมีกระเดื่องมีเดือยนะครับเดือยเล็กๆตรงนี้นะครับสองเดือยสองฝั่งแต่คราวนี้ขาเนี้ยเดือยมันหักไปทั้งคู่นะครับพอเดือยหักไปทั้งคู่พอเวลาประกบเข้านะครับสำหรับเจ้าตัวขาตัวนี้นะครับ มันก็มีการให้ตัวของขานะครับสะบัดอยู่ตลอดนะครับเนื่องจากว่ามันไม่แน่นเพราะปกติพวกนี้มันจะมีน็อตน็อตน็อตนะครับแล้วก็มีขา ล็อกไว้นะครับ อันนี้ เราก็ได้เพจล่างมา ที่มีเดือยครบนะครับของใหม่นะ อ่ะตัวนี้ SG907 นะครับ907 ของพี่ลำนี้นะครับ ชึบ โอเค ลำนี้จะเป็นของพี่ฉลาดนะครับลำนี้ของพี่ฉลาดนะลำนี้ก็มีอาการก็คือว่า ขาหน้านะครับขาหน้ามันสะบัดหรือว่ามันโบกนะครับเวลาบินแล้วมันจะมีอาการแบบสะบัดสะบัดเนื่องจากว่า ตัวมันจะมีตัวขานะครับจะมีเคสล่างเคสบนอันนี้น่าจะตกลงมาหรือทำอะไรสักอย่างนะมันก็มีเดือยนะครับเดือยที่ล็อก เจ้าตัวเคสนะครับหัก พอทำหักทำให้พอมันหักนะทำให้แกขามันสะบัดได้นะครับพวกนี้ขาสะบัดได้ เพราะขาสองชิ้นมันจะต้องประกบกันแล้วแน่นพอดีนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนไปให้นะครับจบละ จบนะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนชุดขานะครับแล้วก็ชุดแกนเฟืองไปเป็นชุดใหม่นะตัวนี้นะจะมีแค่ตัว กาบขาบนนะครับที่เป็นของเก่านะครับเนื่องจากว่ากาบขาบนมันยังใช้งานได้อยู่นะครับก็ เปลี่ยนไปเลยโอเคก็จบละตัวนี้ก็เดี๋ยวไปลองบินดูนะครับของพี่ฉลาดจบละ ประมาณนี้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันมันเหลืออีกหลายลำเนาะผม รีบนิดหนึ่งโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับลำนี้ก็ของพี่ฉลาดนะครับของพี่ฉลาด นะลำนี้มาจากไหนเอ่ย ลำนี้มาจาก จากไหนอ่ะ พี่ฉลาดชื่นบุตรมาจากจังหวัด โอ้กระบี่เลยอ่ะ โอเค ลำนี้มาไกล ลำนี้มาจากกระบี่นะครับมาจากกระบี่เนี่ยอันนี้ก็คือแฟนคลับทางภาคใต้นะครับก็ส่งมาเช็คนะก็อุ้ยโทษที บินไม่ขึ้นนะครับบินไม่ขึ้นเนื่องจากว่า เฟืองนะครับของเจ้าตัวขานี้นะครับขา B ก็คือขาหน้าขวานะครับมันขัดนะ ผมก็เปลี่ยนชุดหลังให้แล้วก็ มันก็จะมีเคสนะครับเคสมันหลวมพอเวลาบินแล้วมันจะมีอาการกระพือนะครับในจังหวะที่เราโยกซ้ายหรือโยกขวาแต่คราวนี้เมื่อกี้ลองไปลองเล่นดูเดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนฐานของ แบต กล้องผมแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อกันเมื่อกี้กล้องแบตหมดนะครับ เหล็กเลยวันนี้ โอเค ก็เมื่อกี้ไปลองบินดูนะครับปรากฏว่าอยู่ดีๆโดรนมันก็จะมีอาการเหมือนกับ จะตกนะก็ผมลองเช็คดูอันนี้ก็ แบตเตอรี่เพิ่งชาร์จให้นะครับ เมื่อกี้ไปก็เหลืออยู่เม็ดหนึ่ง ใช้ได้เม็ดหนึ่ง ช่วงที่จังหวะเราบินอยู่นะครับ ผมกลัวอย่างเดียวเลย เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับตัวที่จับแบตเตอรี่ของเจ้าตัวโดรนนะครับพอเวลาเราบินไปได้สักพักหนึ่ง เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย มันจะเหลืออยู่เม็ดเดียวนะครับพอเหลือเม็ดเดียวปุ๊บมันจะทำให้โดรนอ่ะ ดันไม่ขึ้นอันเนี้ยอยู่ที่ เจ้าตัวรีโมทเขาเองนะครับอยู่ที่รีโมทนะไม่ ได้อยู่ที่ตัวแบตโดรนนะเท่าที่ผมเห็นนะ เพราะว่าแบตโดรนอ่ะ ไฟมันก็ยัง3ดวงอยู่ไม่น่าจะไปไวขนาดนั้น สงสัยต้องเปลี่ยนมอเตอร์ ฝั่งนี้ ไม่รอด พอบินขึ้นไปนะครับพอจังหวะบินขึ้นไป อันนี้คือ2ปัญหานะที่เจอนะ พอเราบินขึ้นไปมันจะมีอาการว่ามอเตอร์มันจะเริ่มรอบไม่เท่ากันโดรนจะมีอาการ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะครับเนื่องจากว่ามอเตอร์ฝั่งนี้ทำงานเยอะกว่ามอเตอร์ฝั่งนี้หมุนช้ากว่า มันก็จะเริ่มมีอาการค่อยๆหมุนนะครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมอเตอร์ให้ลูกหนึ่งนะลำนี้ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ให้ลูกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน ส่วนรีโมทเดี๋ยวผมแกะดูก่อน ดูสายแพรนะครับ สายแพรของสัญญาณไอ้เจ้าตัวนี้นิดหนึ่ง
โบเดฟายไอโบเมอนโม
นะเดี๋ยวประกอบโดรนให้แม็กมันบินแป๊บแป๊บ จะได้จบไปทีละลำทีละลำ ไม่งั้นนี่รื้อเต็มบ้านอีก
อันนี้รับรองว่าบินได้
อืม
ติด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  ติด ติด
หาเก้าอี้มานั่ง แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้หาเก้าอี้เพื่อนอ่ะ
ช่วยหาเก้าอี้นี่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปหา
อ่ะไปลองเลย ได้แล้วก็โอเคนั่นแหละ หาถุงใส่พี่ก็เลยเนี่ย
ได้
ใครเป็นคนบิน
แม็กนี่แหละ
อ่ะไป
มือฉมัง
ลองดูดิมันจะเป็นไง
เด็กอะไรน่ารักจัง